เพิ่มโอกาสเติบโตในองค์กรด้วย Complex Problem Solving Skill สวัสดีครับ ผมวรุษ นิมิตยนต์นะครับ เรียกสั้นๆว่า Turbo นะครับ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Deschooling Game ครับ พวกเราสนใจเรื่องของการสร้างทักษะให้กับผู้คนครับ ทุกวันนี้นะครับ งานของเราก็คือการแก้ไขปัญหาอยู่ทุกวันครับ จะดีกว่านี้ไหมครับว่าทักษะด้านนี้จะช่วยให้เราสามารถเติบโตและก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้มากยิ่งขึ้นครับ Complex Problem Solving Skill นะครับ เป็นทักษะในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนครับ ปัญหาที่ซับซ้อนเนี่ยเป็นปัญหาที่มีผู้คนเกี่ยวข้องเยอะมาก เป็นปัญหาที่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่ในนั้นเยอะมาก และทุกการตัดสินใจของเราส่งผลต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเหล่านั้น Complex Problem Solving Skill จึงเข้ามาช่วยให้เราสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นไปทีละส่วน และลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนได้ครับ เราจะสังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับ คนที่มี Complex Problem Solving Skill สูงๆเนี่ย ปัญหาขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะคลี่มันออกมาเป็นปัญหาเล็กๆ หลายๆ อัน ก็จะสามารถตัดสินใจและแก้ไขปัญหานี้โดยสร้างผลกระทบให้กับผู้คนเนี่ยน้อยที่สุดครับ งานในตำแหน่งที่สูงขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น มีปัญหาที่ซับซ้อนขึ้น ถ้าอยากเติบโตในหน้าที่การงานก็จำเป็นต้องมีทักษะนี้ครับ เห็นไหมครับว่า Complex Problem Solving Skill สำคัญต่อเราในฐานะคนทำงานขนาดไหน แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ชำนาญ หรือยังรู้สึกว่าตัวเองแก้ไขปัญหาได้ไม่เก่งนะครับ ผมอยากชวนมาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ผมจะพาทุกคนไปรู้ว่าการเตรียมตัวก่อนที่จะเริ่มแก้ไขปัญหาต้องทำอย่างไรบ้าง กระบวนการในการหาปัญหาหรือว่าจุดที่เกิดขึ้นของปัญหาต้องทำอย่างไร การรับมือกับการตัดสินใจและการแก้ไขปัญหานั้นนะครับ มาลับคมทักษะความคิดการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่ายไปกับผมที่ FutureSkill ครับ